เออสลามอะลัยกุม
Ela com seu jeitinho meigo e boca profissional.
ขอต้อนรับเข้าสู่ขุดมีมนะครับ Welcome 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 back หนึ่งคลิปต่อหนึ่งเดือนไม่เกินจริงนะฮะ ขอโทษด้วยนะฮะผม ขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับนะก็แหมมัวแต่ปลูกผักนะครับ แตะหญ้านะครับ ปลูกผลไม้นะฮะ ก็เพลินเพลินเพลินไปหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะจ๊ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ เก้าสิบสอง นะครับ Welcome ไม่พูดมากนะครับ หลายคนรอมานานแล้วครับ ลิงก์ Discord ใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับคนที่อยากเข้ามา ไป ไปดูมีมกันเลยดีกว่า
Part of your head, wanker. Come here, sweetheart.
คือยังไงกรีดร้องครั้งสุดท้ายก่อนด้อง
Do you want pain? Do you want pain?
โอ้คือคลิปปกติมันดูได้นะ แต่เสียงมันค่อนข้างที่สุดโหดเลย <laughs> พี่พี่พี่ไม่ฟังต่อนะ อะไรเนี่ย ไก่ทอดเฟรนช์ฟรายราดชีสสุคุนะ ราชาคำสาปหนีมาขายไก่ <laughs> เอ้ย คงเป็นจริงนะนะ ไอ้อะไรนะ กลางอาณาเขตห้องครัว
我在北京。
คือยังไงเขาคางเขาแหลมนี่นะ แต่ก็แหลมเกินไปหน่อยฟิลเตอร์เหรอเบน ฉันเป็นผู้ชาย ว้าว peak ได้ peak ว่ะ แต่เข้าไปใน map อะไรนะ Brookhaven ผมก็เจอบ่อยๆนะ แบบว่า ไม่รู้ว่าทำไม skin ไม่โหลดหรือแบบ <laughs> งูเห่าร้อยตัวไม่น่ากลัวเท่า งูเห่าสองร้อยตัว อันนี้อะไรเนี่ย แมวเหรอ หรือตัวอะไรเนี่ยฮะ นี่งูเหรอ นี่งูมี What? Absolutely freaky โอ้โหดู <laughs> คุณกำลังยืนด่า The Q หลังจากพวกมันเปลี่ยนคุณเป็น Beaver จีน What? เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไม The Q มันต้องเปลี่ยนพวกเราให้เป็น Beaver จีนด้วยครับ มันมันเก่งใช่ไหม คือมันพลังโอเวอร์อะมีไซส์กับอีกเกมหนึ่งเออชื่อเกมอะไรนะ เกมแบบว่าจีบผู้หญิงน่ารักน่ารักใช่ปะอีกเกม Five Nights at Freddy collab กับ Dead by Daylight โฮ้ยสุดโหดถ้า Mending ทั้งหมดเป็นของผม แพงแค่ไหนเฮียก็ต้องจ่าย ใช่ปะเฮีย คุณชื่ออะไร <laughs> คุณคุณชื่ออะไร นี่แปะชื่อไว้เลย แปะ name tag ไว้เดี๋ยวหาย เออว่ะ ก็คล้ายอยู่นะในตาก็คล้ายนักบาสเกตบอลสองคนนี้ เดี๋ยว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  ว้นี่พวกเองกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ย รอยบุบนี่จะไปเหมือนไอ้ตรงนี้ได้ไงเนี่ย พวกเองคิดอะไรอยู่ Minecraft meme Oh my god โอ้นี่อาจจะเป็น seed ที่สวยที่สุดที่ผมเคยเจอเลยนะ แบบว่าล้อมรอบไปด้วยภูเขาและข้างบนก็โอ้โห cherry blossom ข้างล่างก็โอ้ยมีแม่น้ำเอา seed ของนายมาเพื่อน เออในต่างชาติมันแปลไปได้อีกอย่างนะแต่ ท่านผู้ชมก็คงไม่อยากรู้หรอกใช่ไหมว่ามันแปลว่าอะไรนะเออ ฮะ อ่าอ่าหนึ่งรอบสองรอบอ่ะฮะรอบที่สาม เออ อะไรอ่ะ ท่านไปเรียนกังฟูมาจากที่ไหนอ่ะคือทำไมอ่ะ ก็เหมือนในเกมแหละเออ jump scare ไม่ค่อยน่ากลัวแล้วก็ไม่ค่อยตกใจนะ มันค่อยๆมานะท่านผู้ชมแบบว่าในเกมเรารู้ว่ามันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย เอ้เข้าใจนะเพลงมันชิลดีนะ มันต้องมีการไล่คาถาด้วยเหรอซอมบี้พวกนี้รู้จักการไล่คาถาด้วยเหรอท่านผู้ชม <laughs> โคตรเกลียด เอ ไอ เลย โอ้โห แล้วอะไรเนี่ย หน้าแดงแป๊ดเลย
กูไม่ทนแม่งแล้วเว้ย
เออ
อย่าลียึดเมืองสุรินทร์
ใจเย็นพี่ใจเย็น ทนหน่อยทนหน่อย
ฮะ
อ่ะคงปวดคอแหละ เออทำไมไอหมอนี่หน้าตาเหมือนมิสเตอร์บีสเลยวะท่านผู้ชม ใช่ใช่นายหรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันมิสเตอร์บีสตอนมัธยมมันอะ แต่เสื้อนี่โคตร swag แกกเลยเนาะแล้วกางเกงนี่ swag แกกอีกโอ้นี่กี่ Robux ในชุดนี้ โอ้ เกือบไปแล้ว อายุสิบสาม
あ、ミコちゃん、ミコちゃん、私は大好き。あ、あ、ミコちゃん、あ、好き。
เอาเป็นว่าผมจะไม่ให้ดูคลิปเต็มนะ ไปหาดูเองนะ <laughs> มาเข้า โอ้โหเก๋ เฮ้ยเอ้ยไอเหมือนไอตัวนั้นอะในเรื่องแรงโก้อะท่านผู้ชมนี่ไงเหมือนอยู่นะ เอ้ย อ๋อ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 โอเค ตัวโคตรใหญ่อะ <laughs> โอ้ ยกขึ้นเลยเออ รสชาติมันจะเป็นยังไงวะมันน่าจะสุดโหดเลยแน่นอนเลย โอเค คุณทำให้ผมเสียเวลาไป สามสิบ วินะฮะ ทั้งที่มีแค่ไอ้โฟนไกลไมเคิลแจ็คสันเนี่ยนะ ล้ม โอ้เกือบเบี้ยวเลยทีเดียว อ่า ถึงกับกล้องสั่นเลยทีเดียว เฮ้ย มัน พวกเล่นบูอักไคทั้งหลาย อ๋อ เท่เท่เท่ อ๋อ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 คือแรง <laughs> คนดูชอบผมในร่างที่แม่งบ้าและฟรีกี้ แต่คนดูไม่ชอบร่างปกติผมเนี่ยทำไมเกิดอะไรขึ้น
That was cold, right? Is that like, what? What's happening?
พวกบูอักโอ้ท่านผู้ชมภาพมันแตกนิดนึงนะ ไอ้คลิปที่ลอยได้อีกแล้ว นี่นี่ creepypasta ใหม่ปะเนี่ยโดูครับมันเกิดอะไรขึ้นกับผู้ติดตามผมเนี่ยอะไรนะตอนจีบบอกฝันไปตอนนี้บอกฝันดีแล้วทำไมมันต้องเป็นโซนิกที่แบบมีซิกแพควะท่านผู้ชมโคตรเก๋ เอ้ยฟอป้า แล้วทำไมมันต้องเป็นภาพโจ๊กเกอร์ฟันหล่อเลย เฮ้ยอันนี้จากเรื่องอะไรครับเนี่ยดูไม่คุ้นเลยโอ้โห ดูดิท่านผู้ชม candy ติด Frozen ผมบอกให้เลยนะครับราคา ขายได้ร้อยล้าน up แน่นอนนะฮะอย่างนี้ รวยพวกคุณยังปล่อยให้น้องชายรกเหมือนป่าดิบชื้นอยู่หรือเปล่านี่เลยผมขอนำเสนอ KAÏ Grooming สุดยอดเครื่องโกนขนน้องชายที่ไม่บาดไม่คันไม่เป็นขนคุดอย่างแน่นอนด้วยนวัตกรรม Safe Tech ไถยังไงก็ไม่บาดน้องชายนะครับปลอดภัยต่อน้องชายนะครับผมเพื่อเสริมความมั่นใจให้มากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชมใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายเลยไม่ว่าจะเป็นเขารักแร้ หนวด นี่เห็นปะปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ ไม่บาดและแน่นอนนะครับใช้เสร็จ แกะล้างได้เลยนะครับกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงว่าใบมีดจะเป็นสนิมนะฮะใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิกนะครับ KAÏ Grooming รับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับและนี่เลย KAÏ Cleanser เพื่อเสริมความสะอาดมากยิ่งขึ้นยังไงก็ต้องมีตัวช่วยเรื่องความสะอาดนะครับท่านผู้ชมลดต้นตอของการเกิดกลิ่นช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียกลิ่นสะอาดไม่ฉุนไม่ฟุ้งจนเกินไปแล้วช่วงนี้ยิ่งร้อนๆนะฮะท่านผู้ชมต้องนี่เลยครับ Refreshing Cool ร้อนๆอยากสดชื่นใช้ตัวนี้เลยนะครับและอีกตัวนะครับ Refreshing Warm อุ่นๆผ่อนคลายสายละมุนหลายๆคนก็คิดว่าเออใช้สบู่ธรรมดาก็ได้ no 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 KAÏ Cleanser สบู่ธรรมดาเนี่ยมีค่า พี เอช ที่สูงและด่างเยอะมากนะครับหากใช้เนี่ยมีโอกาสแสบและคันนะครับและเหตุผลนี้ผมจึงแนะนำ KAÏ Cleanser ดีลราคาพิเศษสำหรับ หกหก ลดใหญ่แห่งปีที่ไข่ก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นในราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับราคานี้ได้แค่หกมิถุนายนจนถึงแปดมิถุนายนนี้นะครับแล้วก็ฝากน้องใหม่ด้วยนะครับ KAÏ Cleanser ใช้ทุกวันเพื่อน้องชายที่สะอาดล้ำลึกเสริมความมั่นใจให้ผู้ชายทุกท่านในราคาสองใบแดงมีทอนสำหรับใครที่สนใจ KAÏ Grooming และ KAÏ Cleanser กดลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
Esse daqui já morreu, mano. Oxi!
What คือวิญญาณหลุดออกมาจากร่างแล้วต่อยทีนึงเหรอทำได้ไงไม่ใช่แบบโดนบีดาวไปแล้วยังฟื้นขึ้นมาได้อีกเหรอคือยังไงอันนี้อันแรกนี่คือเป็นมิตรต่อเรือใช่ไหมเรือสามารถพายขับผ่านไปได้อันที่สองนี่คือไม่เป็นมิตรใช่ไหมคือมันต่อตรงแล้วเรือแบบสร้างสะพานแบบคนขี้เกียจไงแต่ว่าไม่เป็นมิตรต่อคนพายเรือเลยอะอะไรคุโจอะไรน่ะอ๋อคาโต้ jojo ไอ้น้องพร้อมงัด โอ้ ดอกออกยอมรับความเกย์ไม่ไหว
ようこそ。うん。
อะไรเนี่ยผู้พิทักษ์จากดาว เอ็ม แปดสิบเจ็ด ไหนพี่ขอดูหน้าหน่อยดิหน้าตาไม่คุ้นเลยนะเราโอ้ยข้างหลังนี่ยิ่งกว่าอีกโอ้อนุบาลกับอุลตร้าแมนจีเดโจทโร่ต้องรักเรามากแน่ๆพอเห็นว่าเราเอาของมาให้ อ่ะนั่นมันเจ้าวิญญาณร้ายนี่
The fuck?
เฮ้ยพี่ชอบแอนิเมชันจังเลยใช่เหรอต้นฉบับมันเป็นอย่างงี้อ่ะ I love your mom โอ้น่ารักนะครับน่ารักดีกว่า Stay young and beautiful and unique โอ้โหดักจุดเกิดเลยปะเนี่ยไอ้น้องโอ้คือปูเหรอเอาเทลงอีกโอ้ไต่ลงมาก็โดนเป็ดกิน no ใครใครมันสรรหาทำรูปนี้ผมผมผมอยากทราบชื่อของท่านเหลือเกินแล้วตัวละครอะไรมันจ้องตีนผมเนี่ยฮะนี่ว่างพวกเองว่างมากเหรอนี่ขนาดเปิดเทอมแล้วนะ
Yeah, that's all. We only needed one. Out the gate, I'm popping my ult. I'm popping my ult out the gate. Come on, swing. Swing so I can pop this ult. That's what I'm talking about. Come here. Come here. I'm not done. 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 Shut up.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 
เกมอะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม multiplayer ปะถ้า multiplayer น่าจะมันนะเฮ้ยคิดถึงจังเลย พี โอ วี ประเทศไทยในสายตาของคนไทย พี โอ วี ประเทศไทยในสายตาของชาวต่างชาติอืมถ้าให้ผมอธิบายก็คือเหมือนประเทศไทยเนี่ยจะเปิดยอมรับเพศทางเลือกมากขึ้นนะครับแต่ชาวต่างชาติบางคนก็ยังหัวโบราณโบราณอยู่นะครับแต่ในอีกทางหนึ่งก็อาจจะมองว่าประเทศไทยมี ladyboy เยอะมั้งเขาเลยคิดอย่างนั้น
วัวเป็ดเด็ดผักสวนครัวที่รั้วคนอื่น สิ่งมีชีวิตที่สร้างจากวิทยาศาสตร์ที่หลบหนีมาจากศูนย์วิจัย บ้านหนองควายยิ้มไบโอเทค เป็นวัวเป็ดเกษตรอินทรีย์ที่ชอบผักเป็นชีวิตจิตใจ แต่ไม่ชอบปลูกเลยมักแอบเก็บผักสวนครัวที่รั้วชาวบ้าน หากเจอมันกำลังเด็ดผักสวนครัวที่รั้วของคุณอยู่ สามารถท้าสู้ ถ้ายังยืนอยู่หลังผ่านไป
โอ้
สิบ นาที จะได้เลือกรางวัลว่าจะเอาฮามอยหรือรอยยิ้มของมัน วัวเป็ดเด็ด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรนะจะได้อะไรนะรอยยิ้มกับอะไรนะอโนมาลีนี้น่าโคตรน่ากลัวเลยนะเอออ้าวมองหน้า <laughs> โอ้ อืม เกินไป เฮ้ย เอาเดี๋ยวมาไงเนี่ยฉลาม พี โอ วี กูตอนกดคลิกเข้าไปดูคลิปที่ชื่อว่าคลิปหลุดเสียงไทยทั้งคลิป แม่งพูดแต่ภาษาจีน จริงครับท่านผู้ชมจริงครับ เดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมีอะไรที่โคตรหลอกลวงมากเลย แย่แย่อะไรเนี่ยไอ้ไอ้นี่ใครเนี่ยไคเซอร์เหรอ What เชด โรลเลอร์สเกตมาไอ้ว่า อันนี้น่าจะใช้งานได้นะ น่าจะใช้แบบว่าทรงตัวได้ดีกว่าด้วยนะครับ คือท่านผู้ชมนอนท่าไหนกันนะระหว่าง A กับ B หรือว่า C D E F G H เนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ชมนอนท่าไหนกัน และ D เนี่ยมันเป็นท่ายังไงวะเนี่ย ว้าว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 หยุดก่อน หยุดก่อน ชอบอ่ะดิ
สามสิบห้าองศาเหงื่อไหลไปตามร่องตูด
ว้าวลุงโฮร้องเพลงอะไรเนี่ยสองนาที ไปหาฟังเองเนี่ยยูทูบเบอร์หลังนัดสาวในเกม Roblox ไปเดทกัน
I'm sorry, you're ten years old? Oh, talk about aging gracefully.
โว้ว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  what ดูสิท่านผู้ชม ท่านผู้ชมจะเดินแบบว่าเดินเหมือนคนอื่นทำเหมือนคนอื่น ทุกวันทุกวัน หรือคนดูจะแยกออกไปบวกลบคูณหารก็ได้นะ ไม่ว่ากัน
ชาชาปิ้งไก่ ใส่ยาบ้า
เกิดจากพ่อค้าปิ้งไก่รายใหญ่ในภูเขา ที่ชาวบ้านบอกว่าปิ้งไก่เขาอร่อยมากจนขาดไม่ได้ แต่ที่จริงแล้วสูตรลับก็คือ เขาเอายาบ้ามาชุบปิ้งไก่ จนทำให้ชาวบ้านติดใจ จนขึ้นภูเขามาซื้อตลอด และทำให้เขาเป็นเศรษฐีมาเฟียปิ้งไก่ วันหนึ่งเขาไม่เปิดร้านเพราะฟังลิเกอยู่ จนทำให้ชาวบ้านของขาด และโกรธบุกเข้าไปในบ้าน และทำร้ายเขา ก่อนที่เขาจะสิ้นลม ได้มีพลังงานลิเกทำปฏิกิริยากับเขาและปิ้งไก่ จนทำให้เกิดปีศาจตัวนี้ขึ้น
ก็คือปีศาจลิเกปิ้งไก่เหรอ anime อะไรวะเนี่ย <laughs> มันจะก็คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกัน อี พี หน้านะครับสำหรับขุดมีม อี พี นี้ก็อาจจะมีไม่เยอะมากนะครับนะ โอเคสำหรับใครที่อยากดูมีมส่งมีมก็ลิงก์ Disc ใต้คลิปนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้ะ